เปิดลิสต์ สิบห้า ดาราสาวชื่อผลไม้ จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง คุณชมพู่ อารยา สอง คุณชมพู่ก่อนบ่าย สาม คุณส้ม มารี สี่ คุณส้มทันศินี ห้า คุณมะปรางวิรากานต์ หก คุณลูกตาล อาริษา เจ็ด คุณลูกตาลทิพย์รัตน์ แปด คุณแอปเปิ้ลลาพิศรา เก้า คุณแอปเปิ้ลศรีเสงียน สิบ คุณทับทิมมัลลิกา สิบเอ็ด คุณทับทิม อัญ รินทร์ สิบสอง คุณครูเงาะรสสุคน สิบสาม คุณลำไยไหทองคำ สิบสี่ คุณลูกเกดเมธินี ปิดท้ายกันที่คุณเชอรี่เข็มอัปสร ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ